สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ 30 มีนา 2567 ค่ะเจอกันช่วงเช้าๆฤกษ์งามยามดีก่อนสิ้นเดือนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ก็มีเดลอส่งมอบอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังตามนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถรุ่นหัวเดี่ยว Spark 3.0S นะคะ ตกแต่งเสริมเพิ่มเติมในส่วนของโครงพร้อมวิ่งทำเงิน แล้วก็ใส่ในส่วนของช่วงล่างแหนบมาด้วยค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชม detail รายละเอียดสำหรับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันนะสำหรับคนใดนะคะ หรือท่านใดค่ะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถโทรหาปีใหม่ 0953388994 หรือ ID Line PWEMAI 1579 หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลปีใหม่สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ เมื่อกดติดตามให้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปรับชมกับคันนี้ที่จะรอส่งมอบในวันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะตลอดส่งมอบในวันนี้นะคะ เป็น Spark 3.0S ค่ะ สีเทาใหม่เทาแลมโบนะคะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 635,000 บาทค่ะ เฉพาะค่าตัวนะไม่รวมในส่วนของโครงแล้วก็ช่วงล่างนั่นเองค่ะ ตัวนี้เกรด S นะคะ ด้านหน้านะ ถ้าถามว่าหัวเดี่ยวถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะสำหรับเกรด S นะ ก็จะไฟหน้าจะเป็นในส่วนของหลอดฮาโลเจนอยู่นะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ กระจังหน้าดีไซน์บอดี้2024 นะคะ ก็จะ Three Dimension มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ 3 เฉดสี จะมีสีเทาด้าน สีดำเมทัลลิก แล้วก็สีดำด้านอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ มาพร้อมโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ ด้านล่างก็เป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับ 2024 ก็ถือว่าในส่วนของโฉมหน้าออกแบบมาได้อย่างลงตัวและหล่อมากกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะก็ในส่วนของล้อนะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นแบบก็ล้อกระทะเดิมๆนะคะ เดี๋ยวออกไปวิ่งงานก่อนสักพักนะแล้วถึงจะเก็บตังค์ถึงว่าจะมาเปลี่ยนล้อแม็กอีกทีนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็วัยรุ่นทำเงินนะคะ แล้วก็เป็นรถทำเงินด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของไฟเลี้ยวรุ่นนี้จะอยู่ด้านข้างนะคะซ้ายขวาโลโก้ Spark 3.0 จะเป็นสติกเกอร์อยู่ค่ะ ตัวนี้มือจับนะคะจะเป็นสีดำด้าน ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับสีดำแบบนี้ถือว่าเข้ากันได้อย่างตรงตัวมากๆ ตัวนี้นะคะขออนุญาตเก็บน้ำยานะคะ น้ำยาแว็กสีล้อนิดนึงห้อยซะสูงเลยนะคะทุกคน เก็บแล้วนะคะมารับชมตัวนี้กันต่อค่ะ สำหรับตัวนี้ในส่วนของโครงนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของโช้คเดิมเนี่ยเดิมที่คืนให้ลูกค้าด้วยเนาะตัวนี้มาดูช่วงล่างนิดนึงค่ะ กับคันนี้ก็ใส่แหนบนะคะ ขนาด 20 มม. เสริมเพิ่มเติมมาอยู่ ถ้าตัวรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 5 แผ่นรวมแหนบก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นแหนบอันนี้ก็จะเป็นมี 4 แผ่นนะคะ เป็นขนาด 20 มม. ขนาดใหญ่พิเศษด้วยค่ะ โช้คก็ใหญ่พิเศษนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นคำสั่ง request ของลูกค้ามานั่นเองนะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ ก็จบแบบนี้เลยนะคะ ออกรถจ่ายเริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติม ลูกค้าท่านใดสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ไปดูรายละเอียด detail ในส่วนของออปชันภายในนิดนึงนะคะ รุ่นนี้เปิดมาภายในนะคะ ก็จะมีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 8 นิ้วนะคะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้ด้วย ตัวนี้ Air Manual นะคะ จะมี Air Manual ทั้งหมดอยู่ 3 จุดด้วยกันนะก็จะเป็น Air Manual 3 จุดนะเขาเรียกว่า Air Manual ตัวนี้นะคะที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงเครื่องดันไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีระบบความปลอดภัยในส่วนของถุงลมนิรภัยมาให้คือคู่หน้าซ้ายขวา แล้วก็ในส่วนของเบาะรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะไวนิลนะคะ เพราะว่า สำหรับรุ่นนี้เขาจะเน้นในเรื่องของ การใช้งานเป็นหลักนะคะเผื่อมีเหงื่อเผื่อมีนู่นมีนี่ก็ ทาง ตรีเวสนะคะ ก็เลยต้องทำเป็นเบาะไวนิลแบบนี้เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานเป็นหลักนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ gift set แถมเพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะ ออปชันถือว่าครบนะคะสำหรับตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์หัวล่างตัวลงนี้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคืนหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย